ค่ำคืนคนเขาก็นอนกัน พี่แอดครับ พี่แอดครับ ตุลาก็นอนด้วยอะครับ หนูนอนฝันดีไปหลายรอบเลยอะครับ แสดงว่าเมื่อคืนเนี่ยหนูหลับสบายใช่ไหมครับ ตุลา ใช่เลยอะครับ พี่แอด หนูไม่ค่อยจะกวนพี่ๆสักเท่าไหร่เลยอะครับ มีบ้างนิดหน่อยเท่านั้นเอง ดีแล้วล่ะครับ หมอเอิร์ฟกับแม่จันของหนูเนี่ย สายตาเป็นนกฮูกเป็นหมีแพนด้าไปแล้วล่ะตุลาเห็นไหมล่ะตอนนี้เนี่ย ทำไมล่ะครับพี่แอด เพราะอดนอนแล้วก็เฝ้าหนูไงครับ อุ๊ย เราเปลี่ยนเรื่องคุยกันดีกว่าครับพี่แอด ตอนนี้ตุลาทำอะไรอยู่อะครับ พี่แอดก็เห็นแล้วนี่ว่าหนูเนี่ยซนอยู่ ไม่น่าถามเลย อ้าวเละไปหมดเลย พี่แอด หนูกำลังจะฝึกพับผ้าอยู่ จะช่วยพี่เตยอะครับ หนูฝึกพับผ้าแต่หนูลากถัง แถซะจนพื้นลื่นเชียว
อืม พระเจ้าเอาดอกไม้มาเหน็บให้ เออเอาดอกไม้มาส่งกำลังใจให้ตุลา
ตุลาตัวดีเนี่ยป่วยมาหลายวันแล้วนะครับ แล้วก็ป้าจ้อยเนี่ยรอด่านลอยมาหลายวันแล้วด้วย
พระเจ้าเอาดอกไม้มาฝากไว้ให้ลูก
แล้วก็สงสัยป้าเนี่ยเริ่มจะเหงาครับ ก็เลยถือโอกาสเอาดอกไม้มาส่งให้กำลังใจซะหน่อย อยากจะบอกน้องว่าหายเร็วๆนะตุลา ป้าคิดถึงด่านลอยแล้ว พี่แอด หนูก็อยากจะหายอยู่นะ อยากออกไปวิ่งอยากออกไปเล่นบ้างแล้วล่ะ เจ้าแก๊งนกปีกลายสก๊อตคงคิดถึงแน่เลยแหละ เกือบจะเรียกชื่อหนูได้แล้วเชียว ตอนนี้สงสัยลืมหมดแน่ๆเลย เพราะว่าเราไม่ได้เจอกันตั้งหลายวัน ส่วนพี่ข้างแว่นเนี่ยร้องเรียกหาหนูตลอดเวลาเลย เหมือนจะบอกว่าตุลาสู้ๆ เพราะฉะนั้นหนูจะรีบหายเลยนะพี่แอด ดีมากเลยครับตุลานมหนูมาแล้วล่ะ หนูไปกินนมเถอะครับตุลาเตยเนี่ยเอาใจน้องเก่งจริงๆเลยครับ เสียงของเตยเนี่ยตอนนี้มีเป็นสิบเสียงได้แล้วมั้งเนี่ย
หิวไหม
ฝึกเสียงแบบนี้เนี่ยเพื่อตุลาเลยนะครับ
นะพี่ให้กินแล้วเม็ดหนึ่งแล้วนะ
คนอื่นให้กินไม่กินเลย
เอออร่อยไหมแซ่บไหมลูก น้องหิวใช่ไหม น้องหิวใช่ไหมครับโอ้น้องหิวเหรอ อืม น้องดูดเยอะๆเลยนะ โอ้ต้องดูดเยอะๆเลยนะครับ อ่า
เก่งเก่งอ่ะ
มันซื่นใจจริงๆนะ
ไม่กินกับพี่เตยกินกับพี่เตยไม่ต้องเลย
เออ น้องเก่งนะแต่ตักไว้นิดเดียว
กลืนไหมลูกกลืนไหมกลืนไหมตุลากลืนแคลเซียมไหมไม่กลืนอ่ะ
ว่าแต่ขูดทุบ ทุบ อะปุ๊บอะปุ๊บอะปุ๊บปั๊บปั๊บอะปุ๊บปั๊บปั๊บไหนคือนะไม่
กลืนมาลูก กลืนกลืนกลืนไม่คายไม่คาย
ไม่คืนไปแล้ วนะมัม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 
พี่กลัวมันจะแอบเอาไว้ข้างลิ้นไง
มัมมัมมัม มัมมัมมัม
พอกินนมเสร็จปิ้นออกมาข้างปากอ่ะ
นะนะ ไหนดูสิโชว์โชว์สิมีไหมไม่มีนะไม่มีนะไม่จานไม่มีซะหน่อย
อ่ะโชว์สิ โอ้ยเก่งเก่งเก่ง
อากินเอามาให้หมดด้วยลูกกินให้หมดเลย
โอ้พี่เตยป้อน
เออกินให้หมดเลยนะโอ้ยโอ้ยนอนนะ
ตุลาเก่ง
มันหอม
อาการท้องอืดตุลาตอนนี้เนี่ยยังไม่หายดีนะครับ
อุ้ย มันสะบัดโดนหน้าอุ้ยเลยเหรอ
สำหรับเช้าวันนี้เนี่ยสาดกระสุนใส่ พูดได้คำเดียวเลยครับว่าเกือบเละไปทั้งทีมเลยครับ
เข้าไปในรูนี่เลยเหรอ
ไม่เป็นไรนะครับ น้องเนี่ยอยู่ในสายตาคุณหมอ
ตายแล้วเหรอ เออ น้องปวดท้องเหรอ
ขอฝากแม่ๆสนับสนุนกลุ่ม save คน save ช้างด้วยนะครับ เพราะว่าคนทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังเราไม่ได้ หลังจากโอนแล้วช่วยแจ้งพี่จันกับพี่ปลาในกลุ่มด้วยนะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ และอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ